ป้าดแม่ป้าจะซื้ออีกแล้วในเฮ็ดน่ะ
เอาซื้อมันได้เป็นหยังกูมาตัวไปทิมแนวอื่นสุคือบ่เสียดายซื้อกินเสียดายสิ
ป้าดโค
กูบ่เสียดายได้ซื้อกินนะ
ซื้อหยัง บ่แม่นกินนี่นอนกี่ท่านก็ไปหาแม่ป่า
เฮ็ดใคร
เอาอีกแล้วจะเอาอีกแล้วเตี๋ย
มันบ่มีผู้เอากูก็สิเอาละ
เท่าไรแล้วเนี่ย
สากเอาเก้าขีดว่าสั้นมันเอามามื้อนั้นก็เก้าขีดแต่เตีมันสามร้อยทบ
เก้าขีดอีก เมื่อนั่นก็สามร้อยคือกันก็ว่าหน่อยคือว่าหลายเนี่ย
อืม จากกลัวมันพอมือนั่นบ่อืม
หึ
มันพอแต่นั่นล่ะเขาซื้อมาเจ็ดร้อย
เตี๋ย
อันอันนี้เก้าขีดมึงให้ทอบักเขียวมาขายบ่
เก้าขีด
เออบักเขียวมื้อนั้นมัน
จะไปสั่งนะดื้อ
สามร้อยบ่เขาสั่งมาแล้วเตะ
เขาสั่งมันก็น่ามันน่ะ
เตะ
บัว
ผู้ใดซื้อบัตรเจ็ดร้อย
นักคองเขาไปเก็บเมื่อวานเนี่ยแล้วเขาซื้อตื้มมาเจ็ดร้อยกับอันบักทง
เตี้ย เตี้ย
เขาไปเก็บได้คนละกะตาแล้วเขาซื้อตื้มอีก
เอ๊ะขนาวบ่ละบัดเนี่ย
เก้าขีดเขาได้แล้วมันกับมันละสร้างอีนู้นน่ะ
เขาได้แล้วก็บ่เอาแล้วเนาะ
แม่แม่ป่าแล้วสิซื้อเฮ็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเอาไปสร้างไม้ด้วยดับแม่ป่า
สร้างแต่สร้างเจ้าก็มีน่ะ
เอามานั่นน่ะวันคือเป็นหูปที่คล้ายๆกว่านี้อยู่
โอ้ยบ่หอดดอก เพราะว่ามันบ่หอดเก้าขีดได้เมื่อนั่นก็ได้ มันสิไปหอดเก้าขีดนี่หยังเพราะว่ามันน้อย
เจ็ดขีด กับนิดหนึ่ง เจ็ดขีดมึงได้เนี่ยพอน
เออห้าหกเจ็ดขีดหนึงอันเนี้ย
อืมสร้างมันก็
เมื่อนั่นเขาก็ว่าน้อยครับนี่ล่ะบ่ได้สั่ง
อืม ยังบ่สั่งเบิ่ง
ไปสร้างอยู่หน้าเขาก็มาสร้างอยู่บ้าน
เออ
อืม
สองร้อยเนี่ย อันเนี้ย
มันนั่นเจ็ดขีด
เจ็ดสามนี่เบ็ด
เจ็ดขีด
กับมิ้นหนึ่ง
เอ้ยเจ็ดสี่เจ็ด
เจ็ดขีดกับมิ้นหนึ่ง
เจ็ดสี่เท่าไดไหมป้า
จากแม่มันล่ะ
สามสิบสองมันบอก
หืม เจ็ดสามยิ้มเอ็ดเจ็ดสี่ยิ้มแปด
เชิงโลกับสองร้อยอันนี้ก็อีก
เออยิ้มแปดสองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบ
ก็เอาโลด
สองร้อย
มือนั่นก็เอาน้ำมันกับยุพุ่นละกับบ่กับขอมันมันก็
เมื่อนั่นก็ซ้ำบ่น้อยก็นี่ข่อยว่าข่อยบ่ได้สั่งข่อยก็ว่าโอ้หันนั่นเฮ็ดเป็นโลนึงคือสิได้น้อยแท้สันดอกว่าน่ะเนาะ
บ่มัน มือนั่นมันเป็นหูปสีนั่นก็นี่อยู่ บ่มือนั่นมันเป็นหูปสีเมนกว่านี้อยู่
เตี้ย
เออ มันเป็นหูปสีเออถงที่ตรงๆกว่านี้อยู่
โอ้ข่อยก็ว่าซ้ำนี่แหละแม่ป้าข่อยล่าง
แต่ว่าเห็นบ่สั่งเบิ่ง
แปดขีด
หึ
เจ็ดขีดเจ็ดสี่ยี่แปด
เจ็ดเจ็ดเจ็ดขีด
มันเกินเจ็ดขีดไปมิ้นเดียว
อืม
จะสิให้เท่าใดสองร้อยเตี้ย
มันเป็นจักบาทอ่ะนะ
สองร้อยแปดสิบ
เออก็ทำนั่นแหละ
เอาสองร้อย เพราะว่าซื้อตลอด <laughs> แม่ป้าซื้อเฮ็ดกินเป็นพันเลย
ได้ในรถหลายไม่ดอก
มีแต่อีแม่ป้าได้เอาให้เจ้าอยู่
แล้วก็
แล้วซื้อกิน อันน้องทีอะไรอีแม่ป้า น้องสาวเราก็ไปหาคือเพิ่นเนาะเฮ็ดผู้ข่อยบ่ไปเด้อข่อยบ่เคยไปเฮ็ดผู้จักเที่ย。